เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณให้พ้นจากมลภาวะแล้วก็สารพิษต่างๆที่อยู่รอบๆกายของเรานะฮะตัวที่แนะนำเลยก็คือ Unicity Body Wash และ Unicity Body Lotion เพื่อเป็นอีกทางเลือกนะฮะสำหรับการดูแลสุขภาพผิวของท่านด้วยสารสกัดนะฮะที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีพร้อมนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมในการปกป้องผิวจากมลภาวะที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะโดยส่วนผสมที่ Unicity คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะแรกเลยผสานคุณค่าสารสกัด 15 ชนิดจากเบอร์รี่ผลไม้แล้วก็ดอกไม้หลากชนิดนะครับมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ต่อมานะฮะไฮยาลูโรเนต3ชนิดที่มีขนาดโมเลกุลแตกต่างกันซึ่งจะช่วยให้ผิวของเรานะครับอิ่มน้ำนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นให้ผิวเนี่ยดูเต่งตึงขึ้นได้นอกจากนี้ยังมีสารสกัดเข้มข้นจากซิก้าหรือว่าใบบัวบกซึ่งประกอบด้วยสารในกลุ่มไกลโคไซด์ที่สูงช่วยเร่งกระบวนการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวนะฮะจึงช่วยลดในเรื่องของการอักเสบของผิวแล้วก็ช่วยสมานผิวเนี่ยได้เป็นอย่างดี อีกตัวหนึ่งนะฮะส่วนผสมเฉพาะที่ออกฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียจากสมุนไพรนานาชนิดนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของพวกฟลาโวนอยด์แล้วก็สเตอรอลนะฮะซึ่งมีผลในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย บนผิวหนังได้แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติจะไม่ไปทำลายเชื้อแบคทีเรียชนิดดีที่อยู่บนผิวของเราดังนั้นเนี่ยสุขภาพผิวของเราจึงสมดุลสุขภาพดีแล้วก็สะอาดสดใสนั่นเองนอกจากนี้นะครับเรายังมีเทคโนโลยีในการปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็ช่วยขจัดสารพิษออกจากผิวซึ่งเป็นเทคโนโลยีสูตรเฉพาะในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายของทาง Unicity ซึ่งประสานโปรตีนเปปไทด์ที่ละลายน้ำได้นะฮะซึ่งเราเรียกตรงนี้ว่า Lotus Effect นะฮะเป็นเทคโนโลยีการทำความสะอาดตัวเองเนื่องจากน้ำจะเกาะบนเกาะเป็นเม็ดที่ผิวนะฮะแล้วก็อนุภาคของสิ่งสกปรกนะครับจะติดไปกับหยดน้ำแล้วก็กลิ้งออกไปเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวนั่นเองซึ่งจะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดแล้วก็เป็นเกราะป้องกันมลภาวะให้กับผิวอีกชั้นหนึ่งอีกด้วยนะครับ ต่อมานะฮะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์แชมพูแล้วก็ conditioner จากทาง Unicity นะครับมีส่วนผสมจากธรรมชาติที่สามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะซึ่งส่วนผสมสำคัญนะครับได้แก่ Green HS Plus Complex เป็นสารอาหารแล้วก็กรดอะมิโนจากพืชตระกูลสาหร่ายทะเลลึกซึ่งได้แก่พวกสาหร่ายกรีนคาเวียร์สาหร่ายแฟลกไจแล้วก็สาหร่ายจาโปนิก้านั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของโปรตีนแคร์ประกอบด้วยโปรตีนจากธรรมชาตินะฮะที่จำเป็นต่อสุขภาพของเส้นผมซึ่งได้แก่กลุ่มคอลลาเจนเคราตินแล้วก็ลาโนลินนะฮะนอกจากนี้นะครับยังประกอบไปด้วยน้ำมันจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะฮะถึง5ชนิดนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงสุขภาพของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะได้อย่างดีเยี่ยมเลยได้แก่ argan oil bergamot fruit oil citrus lemon peel oil นะฮะ eucalyptus oil รวมไปถึง tea tree oil นะฮะ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีสารชำระล้างนะฮะจากธรรมชาติที่จะช่วยในเรื่องของการลดแรงตึงผิวหรือช่วยในการทำความสะอาดนะฮะช่วยขจัดฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกตกค้างบนเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะได้อย่างอ่อนโยนนะครับซึ่งกลุ่มสารที่ช่วยในเรื่องของการชำระล้างพวกนี้ที่ได้จากธรรมชาติก็ได้แก่พวก coconut tea tree แล้วก็เมนทอลนะฮะนอกจากนี้นะครับสูตรนี้ยังเป็นสูตรที่ปราศจากซิลิโคนปราศจากพาราเบนและสารทำความสะอาดที่ทำให้เกิดการระคายเคืองอีกทั้งยังเป็นสูตรที่เป็น pH balance นะฮะช่วยทำให้เส้นผมนุ่มสลวยเงางามแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ไม่ชี้ฟูอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะฮะจากการอุดตันของสารเคมีที่พบในแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมทั่วไปในท้องตลาดด้วยนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ Unicity Shampoo แล้วก็ Conditioner นะฮะจึงมีความแตกต่างและก็อ่อนโยนต่อทุกปัญหาผมนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ตัวถัดมาที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือยาสีฟันสูตรพิเศษ Unicity Toothpaste นะฮะซึ่งผสมผสานสารสกัดที่มีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพของช่องปากได้แก่ไฮเดรตซิลิก้าแล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตอนุภาคขนาดเล็กนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการขัดผิวฟันโดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวฟันแต่จะเป็นการทำให้ผิวฟันนะฮะเรียบนะฮะซึ่งจะช่วยให้การเกิด การสะสม คราบพลัคบนตัวฟันนะครับช้าลงช่วยให้ฟันขาวได้อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้นะฮะยังมีส่วนผสมของโซเดียมไฟโลฟอสเฟตแล้วก็เตตาโพแทสเซียมไฟโลฟอสเฟตนะฮะที่จะช่วยลดในเรื่องของการสร้างผลึกแคลเซียมฟอสเฟตจากคราบจุลินทรีย์ซึ่งจะช่วยลดการเกิดหินปูนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงกลุ่มน้ำมันสมุนไพรหลายชนิดเลยที่มี เป็นส่วนผสมในสูตรยาสีฟันนี้นะฮะซึ่งได้แก่ตัว cinnamon oil peppermint oil spearmint oil รวมไปถึง aniseed oil นะครับซึ่งจะช่วยลดการสะสมคราบจุลินทรีย์และลดการอักเสบของเหงือกช่วยในเรื่องของการต่อต้านแบคทีเรียลดการก่อตัวของแบคทีเรียในช่องปากช่วยกำจัดกลิ่นปากแล้วก็ช่วยให้ลมหายใจเนี่ยหอมสดชื่นอีกด้วยนอกจากยาสีฟันสูตรพิเศษแล้วนะครับแปรงสีฟันก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการดูแลช่องปากของเรานะฮะ Unicity Nano Charcoal Spiral Toothbrush นะครับตัวแปรงนะฮะประกอบด้วยขนแปรงนะครับยับยั้งการเกิดแบคทีเรียด้วยอนุภาคนาโนชาโคขนแปรงนะฮะช่วยดูดซับความชื้นแล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียช่วยลดสาเหตุสำคัญของการเกิดกลิ่นปากนั่นเองนะครับขนแปรงสไปรัลนะครับบิดนะฮะบิดเกลียวหมุนทำความสะอาดครบทุกจุดขนแปรงบิดเกลียว2ระดับนะครับช่วยขจัดคราบพลัคบริเวณผิวฟันแล้วก็คอฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าขนแปรงทั่วไปแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็ลดการก่อตัวของคราบพลัค ในบริเวณเหงือกนะครับขนแปรงนะฮะปลายเรียวแหลมเล็กนะครับขนาดแค่ 0.01 มิลลิเมตรผลิตจากวัสดุพิเศษนะฮะออกแบบเพื่อให้มีขนแปรงเนี่ยที่นุ่มเป็นพิเศษเลยไม่ระคายเคืองเหงือกแล้วก็ฟันด้ามจับนะครับออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อความสะดวกสบายช่วยให้การแปรงฟันของคุณนะฮะเป็นเรื่องสนุกแล้วก็เรื่องง่ายด้ามแปรงจับถนัด ด้วย วัสดุโพลีโพรพิลีนหรือว่า PP นะฮะแล้วก็เทอร์โมพลาสติกอิลาสโตเมอร์นะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม U Basic ที่ได้พูดมาทั้งหมดนะฮะจึงเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทุกครอบครัวนะครับต้องมีติดบ้านอย่างแน่นอน